ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เรื่องเล่าแล้วหลอน พอดแคสต์เรื่องหลอนๆสำหรับทุกคน ที่จะพาคุณดำดิ่งไปกับเรื่องราวสยองขวัญที่น่าติดตาม เชิญรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าแล้วหลอนนะคะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่แบบได้รับมาจากผู้ฟังแล้วคือมันน่ากลัวมาก ชื่อเรื่องว่าทะเลคลั่งคืนจันทร์ดับ
โอ้โห แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วครับ
เรื่องมันเกี่ยวกับเพื่อนสี่คนที่ไปเที่ยวเกาะส่วนตัวกัน แล้วทริปที่เหมือนจะสวยงามเนี่ยแหละค่ะ กลายเป็นฝันร้ายที่ต้องหนีตายกันแบบสุดชีวิตเลย
ครับผม พอได้อ่านแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดาเลยนะ แต่มันมีการวางโครงเรื่องที่แบบค่อยๆ ดึงเราลงไปในความสิ้นหวังทีละนิด
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องมันเปิดมาที่เกาะรังกาค่ะ ภาพแรกคือสวยมาก หาดทรายขาว น้ำใส แสงแดดยามเย็นสีทอง คือเหมือนภาพวาดเลย
ๆ โห แค่ฟังก็อยากไปเที่ยวเลย บรรยากาศดีมาก
ตัวละครหลักมี สี่ คนนะคะ มีแพรว มีนนท์ที่เป็นแฟนกัน แล้วก็เป็นหัวหน้าทริป มีแบงค์เป็นเพื่อนสายฮาฮา แล้วก็มีเมย์เพื่อนผู้หญิงอีกคนที่มีเซนส์แรง
ครบทีมเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนมันก็มาถึงตอนที่ทุกคนกำลังรอลุงหมายคนขับเรือมารับกลับฝั่ง คือนัดกันไว้ห้าโมงเย็นแต่นี้จะห้าโมงครึ่งแล้ว
ครับ
ลุงหมายก็ยังไม่มา
อ้าว เริ่มผิดแผนแล้ว
แล้วความหลอนแรกมันก็เริ่มจากคำพูดของเมย์นี่แหละค่ะ จู่ๆเมย์ก็หันไปถามแพรวว่า แพรว ทะเลมันเงียบไปไหม
เงียบแบบไหนครับ ปกติทะเลมันก็มีแต่เสียงคลื่นไม่ใช่หรอ
คือมันเงียบแบบไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลงเลยค่ะ น้ำทะเลก็นิ่งผิดปกติ มีแค่เสียงคลื่นที่มันดังขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ
ขนลุกเลยอะ แค่ความเงียบก็น่ากลัวแล้ว
แล้วพอดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเท่านั้นแหละ ความมืดก็เข้ามาแทนที่แบบเร็วมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือ คืนนี้คือคืนเดือนดับ
โอ้โห มืดสนิทเลยสิทีนี้
มืดสนิทเลยค่ะ สัญญาณมือถือก็หายหมด มีแค่แสงจากกองไฟกับไฟฉายของนนท์อันเดียว
สถานการณ์บีบคั้นมาก
แล้วจังหวะนั้นเองค่ะ ที่นนท์เขาลองส่องไฟฉายเล่น ๆ ไปที่ผิวน้ำไกล ๆ แล้วแสงไฟมันก็ไปกระทบกับบางสิ่งสีขาวซีด ที่ลอยปริ่มๆน้ำอยู่
เฮ้ย อะไรอะพี่ ศพเหรอ
ตอนนั้นทุกคนก็คิดแบบนั้นเลยค่ะ แล้วเมย์ก็พูดขึ้นมาว่ามันเหมือนเหมือนคนลอยคออยู่เลยอะ
โอ้โห
ทันใดนั้นนะคะ ลมก็พัดกันโชกมาวูบใหญ่จนไฟกองเกือบจะดับ แล้วกลิ่นทะเลที่เคยหอมๆอะค่ะ มันเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเป็นกลิ่นอะไรครับ
เป็นกลิ่นคาวเลือด ผสมกับกลิ่นโคลนเน่า
อื้อหือ ไม่ดีแล้ว
ๆ ใช่ค่ะ สี่ชีวิตที่ติดอยู่บนเกาะร้างนี่คืนเดือนดับ กับท้องทะเลที่กำลังจะตื่นขึ้นมา
แล้วไอ้สิ่งที่ลอยมามันคืออะไรครับ
สิ่งนั้นมันก็ลอยเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนมาเกยตื้นที่หาดค่ะ ปรากฏว่ามันคือเรือหางยาวของลุงหมาย
อ้าว ก็มาแล้วนี่ ตกใจหมดเลยนึกว่าผี
ทุกคนก็คิดแบบนั้นค่ะ ดีใจกันใหญ่เลย แบงค์นี่วิ่งนำไปดูที่เรือเลย แต่พอไปถึง รอยยิ้มของแบงค์ก็ค่อยๆหายไป
ทำไมอะครับ
บนเรือว่างเปล่าค่ะ ไม่มีคนขับ ใบพัดเรือก็งอพับผิดรูป
เหมือนไปชนอะไรมาเหรอ
ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ที่กราบเรือด้านข้างอะค่ะ มันมีรอยขูดขนาดยักษ์เหมือนรอยกรงเล็บ
กรงเล็บ
ใช่ค่ะ แล้วตรงรอยนั้นมันมีเมือกสีดำข้นคลักติดอยู่ ส่งกลิ่นเหม็นเน่าแบบเดียวกับที่ได้กลิ่นในอากาศเลย
เฮ้ย ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาแล้วสิแบบนี้
ไม่ใช่แน่ ๆ ค่ะ แล้วเมย์ที่เซนส์แรงๆ ก็ชี้ออกไปในทะเลอีกครั้ง แล้วก็พูดว่ามันมีอย่างอื่นลอยมาด้วย
อะไรอีกล่ะเนี่ย
พอส่องไฟฉายตามไปนะคะ ก็เห็นเป็นเสื้อชูชีพสีส้มหลายสิบตัวเลย ลอยเกลื่อนเต็มทะเลไปหมด
เฮ้ย ทำไมมีชูชีพเยอะขนาดนั้น เรือลำอื่นล่มเหรอเบ้
ประเด็นมันอยู่ที่เสื้อชูชีพบางตัว มีคนใส่อยู่
โห
เป็นภาพศพลอยคว่ำหน้าบ้าง หงายหน้าบ้าง ผิวซีดๆเขียวๆ แล้วทั้งหมดกำลังถูกคลื่นพัดตรงมาที่หาด
ไม่นะ
แล้วหนึ่งในร่างนั้นก็คือร่างที่ทุกคนคุ้นเคยที่สุด ร่างของลุงหมาย
ลุงไม้
ใช่ค่ะ แต่สภาพคือดวงตาเบิกโพลงขาวโพลน ปากอ้ากว้าง
และ
และอะไรครับ
และช่วงล่างตั้งแต่เอวลงไป หายไปหมดเลย
เชี่ย โดนอะไรกัดวะนั่น ยังไม่ทันที่ทุกคนจะหายช็อกนะคะ ร่างครึ่งท่อนของลุงหมาย ก็ขยับปากพังงาบงาบเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง
เฮ้ย ผีหลอกแล้ว
แล้วก็มีเสียงแหบพร่าออกมาจากปากของลุงว่า อย่าให้น้ำโดนตัว
อย่าให้น้ำโดนตัว หมายความว่าไง
ดำสนิทราวกับน้ำมันดิบ
น้ำสีดำ
ใช่ค่ะ แล้วน้ำสีดำนั่นมันก็ซัดเข้าร่างลุงหมาย แล้วก็เหมือนกับม้วนตัวรัดร่างนั้น แล้วกระชากร่วงกับลงทะเลหายไปเลย
โห น้ำอะไรวะนั่น น่ากลัวมาก
ตอนนั้นไม่มีใครคิดอะไรแล้วค่ะ วิ่ง ทั้งสี่คนวิ่งหนีขึ้นเนินทรายไปทางโขดหินที่สูงที่สุด
ต้องหนีขึ้นที่สูงก่อนเลย
พอหนีขึ้นไปบนโขดหินแล้วมองกลับลงมานะคะ ก็เห็นภาพที่สยองที่สุดในชีวิต
ภาพอะไรครับ
ระดับน้ำทะเลสีดำนั่น มันกำลังสูงขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติ แล้วมันก็กำลังปีนขึ้นมาตามโขดหิน
ปีนขึ้นมา
แล้วที่ผิวน้ำสีดำนั่นนะคะ มีมือคนสีซีดๆนับร้อยๆคู่ งอกออกมาจากน้ำแล้วก็กำลังตะเกียกตะกายปีนตามขึ้นมา
อือหือขนลุก เหมือนในหนังเลย
ทางทะเลไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ ทุกคนเลยตัดสินใจวิ่งหนีเข้าป่าที่อยู่ด้านหลังแทน
หนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะพอวิ่งเข้าไปในป่าได้ไม่ไกล แบงก์ก็สะดุดล้มลง แล้วก็ร้องลั่นเลยว่า มีอะไรบางอย่างจับขาเขาไว้
รากไม้เหรอ
ทุกคนก็คิดว่าเป็นรากไม้ค่ะ
นนท์เลยส่องไฟฉายลงไปดู แต่สิ่งที่เห็นมันไม่ใช่รากไม้
แล้วมันคืออะไร
มันเป็นของเหลวสีดำเหมือนที่เห็นในทะเลเลยค่ะ แต่มันยืดออกมาจากพื้นดินเหมือนแส้ แล้วก็พันรอบข้อเท้าแบงค์ไว้แน่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะ
แล้วตรงที่มันพันนะคะ เนื้อของแบงค์ส่งเสียงฉ่าเหมือนโดนกรด แล้วก็มีควันขึ้นมาด้วย
เชี่ย มันเป็นกรดเหรอพี่ แล้วทำไงต่อ
นนท์ก็รีบชักมีดพกออกมาแล้วก็ฟันฉับเข้าไปที่เมือกสีดำนั่นจนขาดเลยค่ะ
ขาดไหม
ขาดค่ะ พอมันขาดมันก็กรีดร้องเสียงแหลมๆ แล้วก็หดกลับลงไปในดิน ทิ้งไว้แค่รอยไหม้เกรียมกับเส้นเลือดสีดำๆที่ขาของแบงค์
โห โดนไปเต็มๆเลยนะนั่น
แต่ยังไม่ทันได้ดูอาการแบงค์ดีเลยค่ะ เมย์ก็พูดเสียงสั่นๆขึ้นมาว่า พวกมันไม่ได้มาจากทะเลอย่างเดียว ในดินก็มี
หมายความว่าไง
แล้วเมย์ก็ชี้ให้ดูที่พื้นดินรอบๆตัวค่ะ มันเริ่มมีน้ำสีดำๆแบบเดียวกัน ซึมขึ้นมาจากพื้นดินเหมือนตาน้ำเลย
โอ้โห โดนล้อมหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเลย แต่เหมือนโชคยังช่วยนิดนึง พวกเขาวิ่งหนีลึกเข้าไปอีกจนไปเจอศาลเจ้าร้างๆหลังหนึ่งอยู่กลางป่า
ศาลเจ้าน่าจะปลอดภัยนะ
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นค่ะ แต่มันเป็นศาลเจ้าที่ดูน่ากลัวมาก เก่าๆทรุดโทรมแล้วหน้าศาลมีเสาที่ปักหัวกะโหลกของสัตว์ทะเลอะไรสักอย่างที่มันใหญ่มาก
บรรยากาศไม่ดีเลย
ๆ แถมยังมีป้ายหินเก่าๆที่สลักไว้ว่า เขตห่วงห้าม สัญญาทะเลเลือด ผู้ใดล่วงล้ำต้องชดใช้ด้วย
ชัดเลย ไม่ใช่ที่ปลอดภัยแล้ว
แต่ตอนนั้นไม่มีทางเลือกแล้วค่ะ ทุกคนเลยวิ่งเข้าไปข้างในแล้วก็ลงกลอนประตูทันที แต่พอเข้าไปได้ไม่ถึงนาที ก็มีเสียงทุบประตูจากข้างหน้า ดังตุ้ม ตุ้ม แต่เสียงมันไม่ใช่เสียงทุบแบบปกตินะคะ มันเหมือนเสียงก้อนเนื้อเปียกๆฟาดใส่ประตู
อือหือ นึกภาพตามแล้วสยอง
แล้วก็มีเสียงกระซิบหลอดเข้ามาตามช่องประตู เป็นเสียงแหบๆเย็นๆ พูดซ้ำๆว่า เปิด เปิด หิว
โห แล้วข้างในศาลมีอะไรครับ มีพระช่วยไหม
ข้างในศาลไม่มีพระค่ะ แต่มีเทวรูปหินสีดำตั้งอยู่ตรงกลาง
เทวรูปอะไรครับ
รูปร่างมันพิสดารมากค่ะ หัวเป็นคนแต่ไม่มีตา ปากกว้างจนถึงหู มีฟันแหลมๆ ส่วนลำตัวเป็นงูขดไปมา
น่ากลัวกว่าผีอีกนะเนี่ย
แล้วบนฝาผนังรอบๆอะค่ะ มีภาพวาดโบราณ เล่าเรื่องการบูชายัญคนลงไปในทะเล
ครับ
และภาพสุดท้ายคือภาพคนสี่คน ผูกมีดปักที่หน้าอกต่อหน้าเทวรูปองค์นี้
สี่คนก็คือพวกเขาเลยนะสิ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นคำทำนายเลย แล้วตอนนั้นเองที่เมย์ไปเจอสมุดข่อยเก่าๆเล่มหนึ่งซ่อนอยู่หลังเทวรูป
ในนั้นเขียนว่าอะไรครับ
ในนั้นคือความจริงทั้งหมดของเกาะนี้ค่ะ เกาะรังกาแห่งนี้คือประตูของสิ่งที่เรียกว่า เจ้าสมุทรทมิฬ
เจ้าสมุทรทมิฬ
ใช่ค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่จะตื่นขึ้นมาทุกๆสิบปีในคืนเดือนดับ เพื่อกินคนแปลกหน้าสี่คนที่ถูกใช้เป็นเครื่องสังเวย
ก็คือพวกเขาเป๊ะๆเลย
เป๊ะเลยค่ะ แล้วในบันทึกเขียนไว้ว่า หากไม่มีเครื่องสังเวย ท่านจะขึ้นมาล่าเอง
โอ้โห คือหนีไม่พ้นแล้วสินะ
ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ จู่ๆก็มีของเหลวหยดลงมาจากหลังคาศาลเจ้า แหมะลงบนไหล่ของแพรว
ฝนตกรั่วเหรอ
มันไม่ใช่ฝนค่ะ มันคือของเหลวสีดำแบบเดียวกับที่เจอข้างนอก มันเริ่มหยดลงมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มก่อตัวเป็นรูปร่าง
ไม่นะ
แล้วตอนนั้นเองแบงค์ที่โดนที่ขาก็เริ่มกรีดร้องโหยหวนเลยค่ะ เขาตะโกนว่ามันอยู่ในหัวกู มันอยู่ในหัวกู
แบงค์โดนแล้วเหรอพี่
ร่างของแบงค์ชักกระตุกอย่างรุนแรง ผิวหนังเริ่มปริแตก แล้วก็มีน้ำสีดำๆไหลซึมออกมาจากทั่วร่างกาย
ไม่นะแบงค์
แล้วจู่ๆแบงค์ก็นิ่งไป เขาค่อยๆลุกขึ้นยืน ดวงตาทั้งสองข้างของเขากลายเป็นสีดำสนิท แล้วเขาก็ฉีกยิ้มกว้างจนถึงใบหู
เฮ้ย
แล้วก็มีเสียงพูดออกมาจากปากของแบงค์ แต่มันเป็นเสียงที่ซ้อนกันหลายๆเสียงเลยค่ะ มันพูดว่าแบงค์ไม่อยู่แล้ว
โห โดนยึดร่างไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วร่างของแบงค์ก็พุ่งเข้าใส่นนท์ตบทีเดียวนนท์กระเด็นไปเลย แล้วก็คว้าข้อเท้าแพลวจะกัด
โห แรงเยอะมาก
เมรีบคว้าท่อนไม้มาฟาดเข้าที่หัวแบงค์เต็มแรงเลยนะคะ แต่เขาไม่เป็นอะไรเลย แค่หันมายิ้มให้ช้าๆ
บ้าไปแล้ว
แล้วตอนนั้นเองประตูก็พัง ตู้ม น้ำสีดำกับเงาทะคุ่มคุ้มทะลักเข้ามาในศาล
สวยซ้ำสวยซ้อน
เมย์ตัดสินใจเร็วมากค่ะ เขาจุดไฟเผาผ้าในศาลเพื่อกั้นทางพวกนั้นไว้ แล้วก็พาทุกคนหนีออกทางหน้าต่างด้านหลัง
แล้วแบงค์ล่ะครับ
ภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือ แบงค์ยืนอยู่กลางกองไฟ อาเจียนเมือกสีดำออกมา แล้วก็หัวเราะเสียงวิปริตไล่หลังมา
โคตรหลอน
การหนีตายรอบสองก็เริ่มขึ้นค่ะ แต่คราวนี้มีตัวไล่ล่าที่รู้จักกันดี แบงค์ปีนป่ายไปตามกิ่งไม้อย่างรวดเร็วเหมือนสัตว์ร้ายเลย
ครับ
แล้วก็มีเสียงยานคางของเขาดังตามมาตลอดทาง แพรว จะรีบไปไหนนั่นน่า
อย่าวิ่งสิแพ้ว
แล้วแบงก์ก็กระโจนลงมาขวางหน้าทั้งสามคนไว้ สภาพคือเละเทะมาก แขนขาบิดเบี้ยวเหมือนแมงมุม แล้วมันก็ขึ้นคร่อมจะฆ่านนท์
แล้วนนท์ทำไง สู้ได้เหรอ
ตอนนั้นนนท์ไม่มีทางเลือกแล้วค่ะ เขาใช้มีดพกที่ติดตัวมา แทงสวนเข้าไปใต้คางของแบงค์จนมิดด้าม
โอ้ย
ร่างของแบงค์กรีดร้องเสียงดังลั่นป่าเลยค่ะ แล้วป่าทั้งป่าก็เหมือนมีชีวิตขึ้นมา ต้นไม้ขยับ กิ่งไม้พยายามจะคว้าจับพวกเขาไว้
หนี
ทั้งสามคนวิ่งหนีจนไปถึงทางตันค่ะ ที่หน้าผา
อ้าว
ข้างหน้าคือร่างของแบงค์ที่กำลังลุกขึ้นมาใหม่ พร้อมกับกองทัพศพ ส่วนข้างหลังคือเหวลึกที่มืดสนิท
จบแล้ว
นนท์ตัดสินใจคำเดียวสั้นๆเลยค่ะ โดด
โดดลงไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ทั้งสามคนกระโดดลงไปเลย แต่ข้างล่างมันไม่ใช่พื้น มันเป็นสระน้ำใสสะอาดที่ซ่อนอยู่
รอดแล้วสิ
พวกเขาว่ายเข้าไปในถ้ำที่อยู่ติดกับสระ ในถ้ำมีแสงเรืองๆสีเขียวดูปลอดภัยมาก แต่นนท์เริ่มมีอาการแปลกๆ
นนท์เป็นอะไรครับ
แผลที่ไหล่เขาโดนตบตอนสู้กับแบงค์อะค่ะ มันเริ่มมีเส้นใยสีดำๆชอนไชออกมา แล้วตัวเขาก็เริ่มเย็นแล้วก็สั่น
ไม่นะ จะโดนอีกคนเหรอ
แล้วพอเข้าไปในถ้ำลึกขึ้นนะคะ ก็เจอภาพที่น่าตกใจกว่าเดิม
อะไรอีกเนี่ย ที่นั่นคือที่ไหนกันแน่
ในถ้ำนั้นมีรังไหมใสๆ ขนาดเท่าคนเป็นสิบสิบอันห้อยลงมาจากเพดาน แล้วข้างในรังไหมมีร่างของมนุษย์ที่ถูกเก็บรักษาไว้
อืม
ตอนนั้นเองที่เมย์ก็เข้าใจทุกอย่าง แล้วก็พูดออกมาด้วยความสิ้นหวังว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่หลบภัย
แต่เป็นอะไรครับ
แต่มันคือห้องเครื่องเสวย
ห้องเครื่องเสวย
ใช่ค่ะ ที่นี่คือตู้กับข้าวของเจ้าสมุทรเพื่อเก็บอาหารให้สดใหม่ รอวันที่มันจะตื่นขึ้นมากิน
โห โคตรสิ้นหวังเลย
แล้วนนท์ก็กรีดร้องออกมาค่ะ ร่างกายชักกระตุก ผิวหนังกลายเป็นเกล็ดสีดำ ขาสองข้างหลอมรวมกัน ดวงตากลายเป็นสีดำสนิท เขากลายร่างไปโดยสมบูรณ์
ไม่
แล้วรังไหมทั้งหมดก็เริ่มแตกออก กองทัพศพโบราณตื่นขึ้นมาแล้ว
จบแล้วจริง ๆ ที่นี่
การต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็เริ่มขึ้นค่ะ นนท์ที่กลายร่างพุ่งเข้าใส่แพรว ส่วนฝูงศพโบราณก็วิ่งสี่ขาเหมือนแมลงสาบกรูเข้ามา
แล้วหนีไปไหนได้
เมตะโกนบอกให้กระโดดลงสระน้ำมรกตอีกครั้ง เพราะมันมีอุโมงค์ใต้น้ำที่น่าจะหนีออกไปได้แต่ขณะที่ดำน้ำหนีค่ะ
ครับ
แพรวถูกนนท์จับข้อเท้าไว้แล้วก็ลากกลับขึ้นไป
ไม่นะ แล้วแพรวจะทำยังไง
ตอนนั้นแพรวกำมีมีดพกของนนท์ที่เขาให้ไว้ติดมืออยู่ เธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
หรือว่า
เธอใช้มีดเล่มนั้นแทงเข้าไปที่เบ้าตาของนนท์สุดแรง
โอ๊ย
ภาพสุดท้ายที่แพรวเห็นก่อนจะหนีเข้าอุโมงค์ไปก็คือ ร่างของนนท์ที่จมดิ่งลงสู่ก้นสระพร้อมกับเลือดสีดำที่พุ่งกระจายออกมา
หู เศร้ามาก
สุดท้ายแพรวกับเมย์ก็หนีรอดจากอุโมงค์ใต้น้ำไปได้ค่ะ มีเรือประมงมาช่วยในตอนเช้า
รอดแล้วจบแล้วเหรอพี่ แต่เหมือนยังค้างคาเลย
เรื่องมันน่าจะจบแค่นั้นค่ะ แต่หนึ่งเดือนต่อมา
ครับ
เมย์ไม่ยอมพูดกับใครอีกเลย ส่วนแพรว เธอมีอาการกระหายน้ำตลอดเวลา ต้องดื่มน้ำตลอดทั้งวัน
เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ
แล้วคืนหนึ่งค่ะ ขณะที่แพรวอยู่ในห้องน้ำคนเดียว เธอรู้สึกคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนออกมา
ครับ
สิ่งที่ออกมาคือเมือกสีดำข้นคลั่ง กลิ่นเดียวกับที่เจอครั้งแรกบนเกาะรังกา
เฮ้ย
เมื่อก่อนนั้นมันเริ่มขยับแล้วก็ก่อตัวเป็นเส้นๆ เหมือนเส้นผมหรือหนวดเล็กๆ
ไง
แพรวตกใจจนเงยหน้าขึ้นมองกระจก แล้วภาพที่สะท้อนในกระจกก็คือ ตาดำของเธอมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มเบ้าตาครับ และในดวงตาสีดำสนิทนั้น มีภาพของเกาะรังกาสะท้อนอยู่ข้างใน
โห
แล้วก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของเธอ เป็นเสียงซ้อนๆกันเหมือนตอนของแบงค์ มันพูดว่า ขอบใจที่พาเราออกมา
พาออกมา
ใช่ค่ะ ที่แท้แล้วเกาะไม่ได้ต้องการกิน แต่ต้องการพาหนะเพื่อออกมาสู่โลกภายนอก
แล้วแพรวก็คือ
แพรวคือเรือลำใหม่ของมันค่ะ ร่างกายของเธอเริ่มมีเส้นเลือดสีดำปูดโปนขึ้นมา แล้วเธอก็พึมพำกับตัวเองเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เสียงของเธออีกต่อไป หิวจัง
ถ้าชอบเรื่องเล่าที่เรานำมาฝากในวันนี้ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าสุดสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ